สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ท่านผู้ชมมีกับข้าวทานกันหรือยังคะ MeeOy มีเมนูต้มจืดหน่อไม้สดใส่ปีกไก่ เป็นต้มจืดที่ง่ายๆ แถมน้ำซุปมีความใสอร่อย ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจและยังไม่เคยลองทำทานเอง และอยากลองทำทานเองบ้าง สามารถทำตาม MeeOy ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นให้นำหน่อไม้สดปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาด และนำมาหั่นให้มีความหนาประมาณ 2-3 มิลลิเมตร ท่านผู้ชมสามารถหั่นตามแนวนอนหรือแนวตั้งของหน่อไม้ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวก MeeOy จะหั่นบริเวณโคนไล่ขึ้นมาจนถึงยอดของหน่อไม้ ส่วนบริเวณโคนของหน่อไม้ถ้าแข็งให้ตัดออกค่ะ ให้เอาส่วนที่อ่อนๆเท่านั้น และยอดของหน่อไม้ MeeOy ไม่ได้ทิ้งนะคะ MeeOy จะเก็บไว้ต้มจิ้มน้ำพริก เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำไปชั่งให้ได้ 500 กรัม หลังจากนั้นให้นำหน่อไม้ที่หั่นไปต้ม ตั้งน้ำด้วยไฟแรงรอจนน้ำเดือด เติมหน่อไม้ที่หั่นเมื่อสักครู่ลงไป คนหน่อไม้ให้กระจายทั่วน้ำ ให้คนหน่อไม้เป็นพักๆ ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ค่ะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ 5 นาที หลังจากที่ต้มหน่อไม้ผ่านไปแล้ว 5 นาที MeeOy ปิดไฟค่ะ และจะตักขึ้นใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ นำหน่อไม้ที่ต้มไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ 1-2 ครั้ง เมื่อล้างจนสะอาดเรียบร้อยดีแล้วให้พักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการโขลกสามเกลอ MeeOy จะโขลกพริกไทยเม็ดสีขาวก่อน โดยใช้พริกไทยเม็ด 7 กรัม โขลกแค่พอแตกเล็กน้อย ตามด้วยรากผักชี 15 กรัม กระเทียม 15 กรัม จะใช้กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวก โขลกทั้ง 3 อย่างให้เข้ากัน โขลกไม่ต้องละเอียดค่ะ โขลกแค่หยาบๆก็พอ หลังจากที่ MeeOy โขลกได้ตามที่ MeeOy ต้องการแล้ว ตักขึ้นใส่ผ้าขาวบาง ถ้าใครมีตะแกรงรูปบอลสแตนเลสสำหรับใส่เครื่องเทศก็สามารถใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้มัดตรงมุมของผ้าขาวบางทั้ง 4 มุมให้แน่นเพื่อไม่ให้สามเกลอเล็ดลอดออกมาค่ะ เมื่อมัดเป็นถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตัดชายผ้าที่ยาวออกเพื่อความเรียบร้อยค่ะ และให้พักทิ้งไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปคือการลงมือทำต้มจืดหน่อไม้ใส่ไก่ ตั้งหม้อเติมน้ำสะอาด 2 ลิตรครึ่ง ใช้ไฟแรงก่อน รอจนน้ำเดือด จึงเติมปีกไก่ MeeOy ใช้ปีกไก่ส่วนกลาง 500 กรัม เติมสามเกลอที่โขลกเมื่อสักครู่ เติมพุทราจีนแห้ง 40 กรัม พุทราจีนก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ เห็ดหอมแห้ง 25 กรัม ก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาด และแช่ด้วยน้ำร้อนประมาณ 1 ชั่วโมง ตามด้วยเกลือ 2 กรัม ถ้ามีฟองให้ตักฟองออกทิ้ง การตักฟองออกทิ้งจะช่วยให้น้ำซุปมีความใส และช่วยให้น้ำซุปไม่เสียได้ง่ายๆค่ะ หลังจากที่ตักฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่หน่อไม้ต้มลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เติมกุ้งแห้ง 25 กรัม กุ้งแห้งก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ เติมน้ำตาลกรวด 7 กรัม เติมน้ำปลา 25 กรัม ซีอิ๊วขาว 25 กรัม เติมซุปไก่เข้มข้น 25 กรัม MeeOy ใช้ซุปไก่ยี่ห้อแม็กกี้ค่ะ เป็นซุปไก่ที่ผลิตจากประเทศมาเลเซีย ถ้าไม่มียี่ห้อแม็กกี้ก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีซุปไก่เข้มข้นแบบเป็นน้ำก็สามารถใช้ซุปไก่ก้อนแทนได้ หรือท่านผู้ชมจะไม่ใส่เลยก็ได้ค่ะ และให้ปรุงรสให้ได้รสชาติตามที่ท่านผู้ชมชอบ พอดีมีซุปไก่ติดก้นถ้วยนะคะ MeeOy เลยใช้น้ำซุปล้างก้นถ้วย หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้ามีฟองให้ตักฟองออกทิ้ง หลังจากที่ตักฟองออกทิ้งหมดเรียบร้อยแล้ว ปิดฝาและปรับไฟเป็นไฟกลาง ต้มต่อเนื่องเป็นเวลา 20 นาที หลังจากที่ต้มผ่านไปแล้ว 20 นาที เปิดฝาและเติมเก๋ากี้แห้ง 20 กรัม เก๋ากี้แห้งก่อนนำมาใช้ให้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนสักประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ เพื่อไล่ฝุ่นละออง และก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ที่ MeeOy เติมเก๋ากี้เป็นอันดับสุดท้าย เพราะว่า MeeOy ไม่ต้องการให้เก๋ากี้สุกแตกเละจนเกินไป เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วปิดฝาและต้มต่อเนื่องอีกประมาณ 5 นาที หลังจากที่ต้มประมาณ 5 นาทีแล้ว MeeOy จะคนส่วนผสมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถชิมน้ำซุป ขาดเหลืออะไรก็สามารถเพิ่มเติมให้ได้รสชาติตามที่ท่านผู้ชมชอบ เมื่อได้รสชาติตามที่ MeeOy ต้องการแล้ว MeeOy จะปิดไฟตักขึ้นใส่ชามหรือภาชนะที่เตรียมไว้ และโรยด้วยผักชีเล็กน้อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟรับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ MeeOy ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่รับชมคลิปตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ